สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้วันที่ 25 สิงหาครับ66ครับมาชมบรรยากาศที่ข่วงเมืองจังหวัดน่านครับด้านหน้าของท่านผู้ชมก็จะเป็น วัดช้างคำวรวิหารนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ปรับปรุงใหม่สมัยก่อนที่เรามาทานข้าวกันตรงนี้จะเป็นสนามหญ้าครับโอ้โหด้านนี้ ราคาของน้ำนี่ก็จะเป็นที่ทำมาใหม่ครับโอ้โหรู้สึกว่าจะเป็นที่จำหน่ายสินค้าคุณผู้ชม ไปดูบรรยากาศว่าโอ้โหนี่ก็เอาเรือมาครับเรือใหญ่ยาวมากครับ ผมดูแล้วน่าจะโอ้โหนั่นประมาณสักเกือบ เรือตรงนี้จะเกือบความยาวประมาณเกือบ50 เมตรนะครับคุณผู้ชมดูครับบรรยากาศครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยงามครับทำมาใหม่เลยครับคุณผู้ชม ท่านผู้ชมที่อยู่ ต่างจังหวัดที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวตรงนี้สวยงามมากครับโอ้โห ลานกินอาหารกว้างขวางครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ